ยูโร4นะ อันนี้ลูกค้ามาแก้นะ อันนี้เข้าเกียร์นะ แล้วก็เหยียบเบิ้ลนะ เบิ้ลไม่ได้นะ เนี่ย ลองดูเข้าเกียร์ถอยหลังนะ ถอยหลังนะ เบิ้ลไม่ได้นะ คันเร่งลึกนะ เดินหน้านะ ลองดูนะ คันเร่งไม่มีนะ นะ เดี๋ยวดูหลังแก้นะ เดี๋ยวดูหลังจากปลด คลัตช์เบิ้ลได้นะ เนี่ยเข้าเกียร์หนึ่งนะ คันเร่งมาเลยนะ เราลองเข้าเกียร์ถอยนะ ลองดูนะ